BAKE da BABY BAKE da BABY What the hell บ้าโอ้โห อะไรวะเนี่ยเจ็ด skin เชฟ skin โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ ผมไปเจอเกม Roblox เกมหนึ่งมา หน้ามึง ไม่ไหวอะเพื่อน BAKE da BABY หรือเป็นภาษาไทยแปลตรงตัว อบไอทารกนี่ซะ อบไอเด็กนี่ซะ เหรอ <laughs> เพราะงั้นเนี่ยเราไปดูกันดีกว่าฮะว่าเป็นยังไง เอ๊ะลิ้นกูเปรี้ยเลย ว้าว free skin แค่ชวนเพื่อนมาเล่นมึงเอาไปเลย free skin คือกูอยากรู้ก่อนว่าเกมเป็นเกมแนวไหนอะ500 coin เกมดิ อะไรวะ โอ้โอ้ นี่กูเหรอ double jump เพื่อที่จะแบบ dash ไปข้างหน้าอย่างงี้โอ้โกคู มีเด็กโกคูด้วย เดี๋ยวนะ มันเป็นแนวไอ้นี้อ้าฮอ Skibidi Toilet Skibidi Toilet โน้ยมีคลิปเอ้ยอ๋อ extreme ไปเดี๋ยววะ โอ้โห โคตรกระจอกเลย เรียกกันอยู่แค่4 คนเองเหรอ คนในเซิร์ฟเวอร์มีเป็นร้อยอะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยววะ มาม่าโอเวอร์ซี เฮ้เชี่ยเอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เย้ชนะแล้ว โอ้โห เกมดีนะเนี่ยทำไปเล่นไป อีกเกมหนึ่งฮะ ผมไปเจอมา <laughs> CIA เนี่ยจับคุณเข้ามาที่ Asylum นี่ เพื่อที่จะหยุดคุณจากการที่ดู looksmaxxing คุณจะต้องเลจจิ้งเพื่อที่จะออกไป คือแม่งแบบ ไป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 เลยอะ <laughs> ไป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  ตักได้ tutorial ไหม ไม่ ไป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 เหี้ยอะไรวะเนี่ย กูตดแตกตลอดเวลาด้วยเหรอ คืออะไรอะ noob challenge noob <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย ทดสอบความไปไปโอ้โหแล้วแต่ละคนแบบ ฮะอ๋อไม่ใช่คนที่กู challenge ได้ด้วยพวกนี้ใช่ไหม water ก็คือเหี้ยเหรอวะทำไมกู challenge แล้วกูตายอ่ะ ไปไปไป เอออ๋อทดสอบความแบบนี่ปะแล้วก็กดหยุดในเวลาที่ถูกต้อง เอ้ย bye bye <laughs> bye bye what the heck ไหนหน้ากูไม่เห็นหล่อขึ้นเลยอ่ะ ทำไมหน้ากูยังตูดอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ย แล้วนี่เชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> เอาโอเคฮะมาเป็นเกมสุดท้ายแล้วกันวันนี้ Don't get eliminated อะไรวะแต่แฮปปะเฮ้ยรอก่อนแป๊บนึง ขออยากได้สักรอบนึง คืออะไรวะไอ้ลุงนี่คือ
Guys, guys, guys,
What the heck
what are you waiting for?
โอเคว่าตัวละครกูแปลกกันนะไอ้เชี่ยนี่แปลกกว่าเยอะเลยอะ อ๋อเป็นแนวหนีเหมือนไอ้นี่ปะ เหมือนไอ้ Rainbow Friends อะไรประมาณเนี้ย โอ้โห เอ๊ะแปลกๆแล้วหรือว่าเป็นมินิเกมแนว Squid Game วะ Squid Game ไหนแล้วไอ้นี่เอกก้านี่คือใครเนี่ย นี่มันต้องเหมือนชั้นดิวะมีน้ำมีนวลชาวจีนผู้กินเยอะ โอ้เป็นที่ขาย Squid Game จริงด้วยเหรอ ทำไมมันมี blue team red team ด้วยวะ
Welcome to the most amazing game show on the first team to make it to the end of the bridge or collect the most coins will win.
No เป็นแนวนั้นจริงด้วยเหรอ
Be careful where you step.
โอ้จริงด้วยแนว Squid Game จริงด้วย
2, 1, go!
เชี่ยอันนี้ก็คือแบบ อ้าย กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไปเลยเพื่อนอย่าไปกลัวเอ้า มันเป็นมันโง่กันจังเลยวะเนี่ยไอ้หมอนั่นเฮ้ยมันโกงความตายได้เหรอ อุ้ยอ้าวเหลือทีมไหนอะ เอาตายเย้ blue team ชนะเงี้ยเงี้ย โอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย ฮ่าฮ่า Red Team Infection Eliminate Tonight อ๋อไม่ได้คล้ายแนวไอ้นี่ไอ้เกมที่มีชื่อว่า Survival อ่ะเป็นแนวคล้ายๆแบบ มันจะมีแบบคล้ายๆรายการโชว์ของต่างประเทศอยู่ที่จับคนไปแล้วแบบไปแบบแข่งกันน่ะเป็นทีมอ่ะ โอ้โหใช่จริงด้วยแล้วกูแบบชาวจีนไงนี่พริบตาโชว์ไปเลยพวกตาหวานๆนี่ ทำให้ได้อะดิ เจ๋งสุดแล้วนะเพื่อนเนาะใช่ไหม
Red team, what are you doing?
Red team มึงทำอะไรวะ
You lost!
มึงแพ้
It's now in your team's hands to decide who gets eliminated now.
โอ้โหแล้วเป็นแนวหมดออกด้วยคือเหมือนกับว่ามันจะมีพวกที่มันมาด้วยกันอยู่ไอ้พวกอีมูพวกเนี้ยเนี่ย ถ้าเกิดว่ากูแพ้ แล้วก็ชาวจีนอย่างกูคงไม่รอดแน่นอน
You live to see another day. Safe
อ้าว
tonight.
นายเป็นคนสุดท้ายที่จะรอดไปในคืนนี้
Guys, I'm kidding. They're not actually getting eliminated.
กู โกหกว่ะ เขาไม่โดนอ้าวฮะ
Your long-awaited elimination has arrived, my friend.
What the fuck <laughs> เหี้ยอะไรน่ะ
Yes! Yes!
เหี้ยอะไรวะเนี่ยเกม ที่ผายแล้วกูเครียดแล้วถ้าเกิดว่าทีมกูแพ้เราก็ชาวจีนอย่างกูคงอยู่โดนรุมประชาทัณฑ์ออกแน่เลย
The teams have been shuffled.
ดูจากรูปทีมแล้ว
Say hello to your new teammates. Survive as long as you can.
เกมนี้ต้องโอ้โห
Plates below you disappear.
Squid Game Fall Guys ใช่ไหมเนี่ยใช่ <laughs> แล้วก็แค่ต้องใจเย็น ไม่มีอะไรยากขนาดนี้ แต่ตัวลงไปก่อนก็พอ เฮ้ยมีคนตายแล้วเหรอมึงตั้งใจเล่นปะเนี่ย ชิบหายแล้วเฮ้ย <laughs> มึงต้องใจเย็นดิ อย่าเพิ่งใจร้อน ทีนี้ทีละหน่อยไปเว้ย ไม่มีใครมาแย่งกูฝั่งนี้นะกูบอกเลยตายคนนั้นตายแล้วคนนั้นตาย <laughs> เฮ้ยเหลือแค่เราสองคนมาเพื่อน กูตัดความสัมพันธ์ของมึงเลยแล้วกัน อย่ามาทางนี้ มันรอดไปได้ไงวะ เฮ้ยมึงมาได้ยังไงเนี่ย จ้า โดดก่อนอ้าไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่มาได้ยังไง เห็นใจหน่อยนะเพื่อนนะกูเป็นคนรอดคนสุดท้าย อย่างน้อยอย่าบดโกกแล้วกันนะ เป็นไปได้ยังไงกูกระโดดก่อนมันแท้ๆกูเห็นมันตกลงไปก่อนด้วยซ้ำ มึงมี double jump ปะเนี่ยมึงเติม game pass เหรอ หน้ามามี่อ่ะ กูไม่ใช่ซามูไรกูคือชาวไร่ ซามูไรจากไหนวะ <laughs> กูไม่ใช่ซามูไร
This time the other team is picking who gets eliminated. Good luck!
เอาเลยเจ๊นะกูต้องโดนออกแน่ๆเลยในความที่กูเป็นชาวไต้หวัน อะไรอะ Red team indicate who อ๋อต้องให้ red team เป็นคนเลือกด้วยเอ้าทำไมกูไม่ได้เลือกก่อนหน้านี้วะ หรือมันมีให้เลือกแต่ผมไม่ได้กดผมไม่เห็น
Safe!
ฮะ
You're safe.
แล้วกูอะ
You are safe.
แล้วกูอะ
You are safe.
ไอ้แล้วกูอะ
It looks like there are only two possibilities left.
มามาเมีย
And you are the last one safe tonight.
มามาเมีย อาซีโอ้ยกูตาย
It's time to get eliminated, my friend.
ทำไมต้องเป็นกู ทำไมต้องเป็นกู
Yes! Yes!
ปวดซะเพื่อให้ใครอยากจะแพ้ มันบอกว่าขุนอันตรายเกินไปใช่ไหมกูเอาแม่งเลยกัน กูตาย กูกลายเป็นศพ กูว่าดูกูไปดีกว่าสังคมไม่ต้องการกูไปแล้ว <laughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้กับเกม Roblox นะ มาเป็น3เกมสั้นคือกูไปเรื่อยมากเลยช่วงเนี้ย ก็อยากจะกลับมาเล่น Roblox ฮะเพราะว่าเล่นไอ้ Bunny ไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเกม Roblox ดีๆมันก็มีนี่หว่าและก็นั่นแหละฮะเป็น3เกมนี้อันแรกเนี่ยพอได้เล่นอยู่แต่อันที่2เนี่ยกูไม่รู้เรื่อง <coughs> กูแค่เข้าไปดูหน้าฮาของมันได้เฉยหน้ามึงปั้นโมเดลมาโคตรฮาส่วนเกมนี้เนี่ยสนุกฮะแต่กูตายเร็วไปหน่อยเพราะว่าโดนทีมเกลียด กูรู้เลยว่ากูโดนแน่นอนอ่ะกูแต่งตัวอย่างเงี้ย แล้วก็โดนจริง เพราะงั้นเนี่ยก็นั่นเลยฮะไปลองเล่นดูได้ผมไม่นำหน้าเกมนี้เลยแล้วเกมนี้ไปเล่นเพลินได้ส่วนเกมนี้เนี่ยไม่รู้เรื่องไม่ต้องไปเล่นอะไรวะเนี่ย <coughs> พอเถอะ ก็เอาไว้สำหรับคนที่อยากลองดูก็เล่นใต้ในคลิปเลยฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายผมเจอกันครับ